ห้องเรียนเราก็เริ่มเห็นผล ทีนี้ไปที่ ลักษณะคุณลักษณะอย่างอื่น เช่น ความรับผิดชอบก็จะเริ่มเห็นว่า อ๋อในการทำหน้าที่บางอย่างในการทำความสะอาดเนี่ยจากแต่ก่อนทำเวรสีครูต้องเรียกมารวมก่อน เพื่อทำเวรสี แล้วก็มีคนแอบไม่ทำ ครูก็จะต้องตามด่า แต่ทีนี้เราปล่อยเลยว่า เรามาลองทำด้วยกันกับครู แรกๆเขาก็ไม่ทำ ครูก็ทำไปก่อน แต่ทีนี้ครูทำไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีอารมณ์นึงที่รู้สึกว่าจิตสำนึกขึ้น ครูครับ ครูไม่เหนื่อยหรอครับที่ต้องมาทำ ดังนั้นเมื่อเกิดคำนี้ขึ้น ครูก็เหนื่อย แต่ไม่มีใครทำครูก็ต้องทำเพราะอยากให้สะอาด แล้วพวกเธอ อยากอยากได้บรรยากาศแบบไหน อยากได้โรงเรียนแบบไหน นั้นมันเข้าไปถึงตัวเขา เขาก็คิดทีนี้พักหลังมาก็เริ่มเริ่มชวนเพื่อนมาทำเพราะอยากให้โรงเรียนสะอาด อยากให้ห้องเรียนสะอาด เพื่อตัวเองจะได้ใช้ อยากให้ห้องน้ำสะอาดอย่างเงี้ยครับ ขยะลดลงแล้วมันดูเออเรียบร้อยสบายตา นั้นเมื่อเข้าสู่ตัวเขา ทีนี้เราก็เริ่มขยายผลไปเรื่อย เพราะ ก็เริ่มมาดูงาน มากองทุนเลยมากองทุนก่อน มารับวิทยายุทธจากครูส้มไปก่อนนะครับ รับประสบการณ์เห็นตัวอย่างแล้วก็ไปเล่าบอกต่อกัน จากนั้นก็ไปขยายผลแล้วก็เริ่ม พี แอล ซี วงวงใหญ่ วงใหญ่ แต่ก่อนโรงเรียนเรามีครูเยอะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คนในวงใหญ่ ก็ไล่ไล่ถามกันความรู้สึกแต่ละคนเป็นยังไงเห็นแล้วมีอะไรดีขึ้น แรกๆก็จะเกิดปัญหา นะครับ ปัญหาทุกคนใส่ปัญหามาหมด ผมก็เลยในหน้าที่ที่ผมรับก็คือไม่เอา พี แอล ซี ทุกครั้งจะต้องเอาสิ่งที่ รู้สึกประทับใจขึ้นมาคุยกันก่อน ดังนั้นเมื่อทุกคนได้เอาความประทับใจมาคุยกันครั้งต่อไปต่อไปมันก็จะเริ่มเรียกว่าความงอกงามเนาะในจิตศึกษา ทีนี้ทุกคนก็เข้าใจกระบวนการ แต่บางคนอาจจะเข้าใจไม่ลึก ดังนั้นเราก็ใช้การ พี แอล ซี แล้วก็ใช้การพูดคุยนอกรอบเพื่อช่วยกัน เราไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยเด็กอันเนี้ยผู้อาวุโสกว่า ครูทุกคนไม่ได้ถือตัวเอง ครูที่อาวุโสกว่าก็ ตรงนี้พี่ไม่เข้าใจตรงนี้ช่วยอธิบายหน่อยเพื่อจะได้ทำจะได้มันจะได้ไประบบเดียวกัน ดีตรงที่ผอ.เข้าใจ แล้วทุกคนเข้าใจ ก็เลยเคลื่อนไปในโรงเรียน ทีนี้พอเคลื่อนไปในโรงเรียนระยะหนึ่งเกิดปัญหา ผู้ปกครอง บอกว่าอ้าวเรียนอย่างเงี้ยแล้วลูกจะไปสอบเข้าที่อื่น ได้ไหม นะครับ เรียนได้ไหม แรกๆประมาณช่วง สองสาม เดือนแรกผู้ปกครองกังวล แต่พอเริ่มเห็นผลแล้ว จากคลิป เพราะเราจะใช้การออนไลน์โพสต์คลิปโพสต์ขั้นตอนกระบวนการวิธีต่างๆลงในกลุ่มไลน์ให้ผู้ปกครองแต่ละชั้นดู เขาจะเริ่มเห็น แล้วก็ไปทำที่บ้านเช่นการทำ พี บี แอล เนี่ย การทำอาหารทำที่โรงเรียนแล้วไปบ้านเอาไปทำให้ผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองเล่าสะท้อนมาให้ฟังด้วยเป็นยังไง ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยกลับไปบ้านลูกทำกับข้าวทำอาหารเองได้ซักผ้าดูแลงานบ้านได้ เกิดความภูมิใจทีนี้ จากที่บอกว่าจะเอาลูกย้าย เรียนจนจบมสามไปเลยในปีนั้น ก็ไม่มีปัญหาทีนี้เราก็จะใช้การ Open House นะครับขอขอขอเล่ายาวหน่อยหนึ่งเนาะเพราะถ้าผมเล่าแล้วมันจะไม่จบง่าย นะครับ อ่า มีการ Open House ก็คือเปิดให้ชุมชนเข้ามาเลย ทุกภาคส่วนเลยเข้ามา แล้วก็เชิญโรงเรียนอื่นๆด้วย ทีนี้เขาก็มาเห็นผลงานมาช่วย อ่า Open House มันก็จะมีเด็กอยาก อยากได้รายได้เนาะ เขาก็จะทำกิจกรรมอะไรของเขา เอาลูกชิ้นมาปิ้งมาทอดตำส้มตำอะไรก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีครูมาช่วย เขาก็เอาผลงานในหน่วย พี บี แอล ของเขานั่นแหละมาทำ แล้วประยุกต์เป็นเมนูต่างๆขึ้น เป็นสินค้า เช่นหน่วย อ่า เกี่ยวกับการผักปลอดสารพิษอย่างเงี้ย เขาก็จะมีผักที่เขาปลูกแล้วเก็บมาขาย พร้อมกับทำน้ำพริก ขายเป็น อ่า บรรจุภัณฑ์มาด้วย อย่างเงี้ย ผู้ปกครองก็ช่วยซื้อ อย่างเงี้ยครับ ก็จะมี อ่า บางโรงเรียนเข้ามาดูแล้ว คณะครูเขาประทับใจ ทีนี้มีเด็กรุ่นหนึ่งที่กำลังจะจบมสามปีนี้ เห็นแล้ว อ่า เขา เขาจบตอนนั้นเขาอยู่ปหกเนาะ เพราะว่ามันช่วงสามปีกับปีนี้ เขาเห็นแล้วไม่ไปต่อมัธยมที่อื่น จะขอมาที่เขาชะโงก เพราะเห็นแล้วว่ามันมีกิจกรรมมันดูแล้วสนุก เขาก็มาเรียนตอน ตอนนี้กำลังจะจบมสามนะครับ ทีนี้เราก็ขับเคลื่อนกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปเพิ่งไปบัสอัพที่ลำปลายมาศมาอีกรอบนึง เราก็สร้างเครือข่ายกับ ตอนนี้ที่เหนียวแน่นก็คือกับกองทุน แล้วก็มีไปขอคำปรึกษาจากหนองกุลามานะครับ ก็ ก็จะเห็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายขึ้น อันนี้คือปัญหาและความเปลี่ยนแปลง อ่า ที่ ที่ได้ อ่า พัฒนามานะครับ ตรงคำถามที่ถามไหมครับ
อาจจะเกินคำถามไปนิดหนึ่งครับต้องขออภัยด้วยนะครับพี่บาส
อ่าโอเคครับ ครับครับ
แต่จะบอกว่าเป็นข้อมูล
อาดี
ที่ ได้จากการทำจริงจริงๆของในส่วนตัวของอาจารย์คุณครูบาสเอง
ครับ